ยาย
ฮะ อ่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพล
อยู่ใส่ได้ยินแต่เสียง
มาวันนี้
เอ้า ยาย
สวัสดีค่ะแม่พี
เป็นจะไดบ่เห็นหน้าเห็นนวด2 วัน
โอ้ย
เป็นไรไม่สบายเหรอ หึ
ไม่ค่อยสบาย
กินไม่ได้นอนไม่หลับ
อืม
โอ้ เป็นหลายวะ
ไม่ค่อยสบาย
โอ้ถ้ามันแดดยายเอ่ย
เจ็บคอ
มันแดดมานี่แหละมัน 2-3มื้อมันคือแดดพิลึกแท้
เออเป็นไข้ เมื่อคืนนี้ก็ไข้
โอ
กิน้ยา
เนาะสมพรยังวะ
มันเจ็บคอ
เอาก็คือมีเห็นย่าปกติน่ะช่วงเช้าน่ะย่าแหละมีค่อยไปเนาะช่วงบ่ายๆน่ะเราเห็นย่ายมา3บ่าย4น่ะย่าเราไปดิ้นอยู่เอาไปดิ้นในสวนยางพี่แดง
อืม
นี่ถามพี่แดงคือมีเห็นย่าย
<laughs>
เบิ่งในไลฟ์สดก็หาเห็นอยู่เห็นแต่อยู่เฮือนเห็นอยู่อยู่ไลฟ์สดนะ
อืม
ว่ายายเป็นเผือบ่ว่ามีสบายบ่
มันสบายมันปวดหัวมัน้เจ็บคอ
โอ อืม
ไข้หวัดใหญ่
มันอากาศเปลี่ยนยาย กลางวันน่ะมันร้อน
อีกอย่างก็ตากแดดเด้วันก่อนนะตากแดดหัวแดงหัวดำไป
โอ้ไอ้พลอยนะวันนั้นน่ะไปส่งปู่ไอ้พลอยมันยังไข้เลยยายเอ้ย
อืมไข้เลย
โอ้แล้วก็มันนั่งรถไปไกลด้วยเนาะวันนี้เนี่ยมันก็จะเมื่อยนะมาเด็กน้อยเนาะมันแข่งแดดเด้ไปเก็บวิ่งเก็บอะไรโปรยบุญน่ะ
อืม
<laughs> ตอนอยู่ในบ้านน่ะ
ก็ ยายก็ฝากโปรยบุญไปกับแม่สมหวังอะแม่หวัง
โอ
ป้าหวังอ่ะ
้ บอก
600 บาทเออ
อืม
ฝากไปกับแก
มื้อนั้นนะเหมาะอืมอืม
อ่า เพราะยายไม่ได้ไปเด้
ก็คือ เออยายก็ส่งอยู่ที่บ้านแล้ว
ยายปวดหัว
อืม
วันนั้นเลยปวดหัวแรงอ่ะเพราะมันตากแดดเนาะวันนั้นอ่ะตากแดดอ่ะ
แม่เอามันแดดจริงๆเลยมื้อนั้นนะยายจนกว่าปู่หลอดไปเนาะ
อืม
โอ้ยมีติทีมสั่งเขาได้เขาก็ป้าสุดยอดเลย
เอออันนี้เรื่องจริงเราแก่แล้วเราจะไปทำเหมือนเขาไม่ได้หรอกอืม
อืม แม่นน้อยไอ้พลอยมันไปนู่นมัน
ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาใครจะอันนี้ในบ้านมีแต่ประธานคนเดียวหาเงินน่ะมันเมื่อยได้
ไม่สบายนะ อืม ประธานบ้านเจ็บแล้วเห็นแล้วนะ
ประธานบาดเจ็บแล้วใครจะไปรับประธานเงินวะ
โอ้
อ่าก็
ยาย
ฮะ
มันสิไปดำหน้าไหวอยู่บ่นี่
โอ้ดำนาเขาก็ชิได้จ้างเอาไรอ่า
เอ้าบ่มีวันนี้นะมันเนาะหวาย
อืม
ดำหน้าก็ไปเบิ่งกาบัดกามันฮอดควบแล้ว
เอาลงนภานะ
ฮอดควบแล้วบัดฝนมันมีมาอยู่ดินมันแห้งก็แล้งอยู่ห่วย
อืม โอ้ยมันพ้นน้ำบ้านบ่อค่อยกับมันบึดอะไร
ปกติน่ะหน้าค่อยน่ะเฮือนั้นน่ะเตะโบดเลยยายเอ้ย
เออมันเป็นอย่าง
แล้วมีเห็นปีนี้ไม่ได้น้ำเลย
โอ้ยมันเราจะได้กินข้าวไหมวะ
มางึดหลาย จักแล้วมีแม่นบ่ปู่ไปอยู่จำปาดงแล้วเราไปตกซะอยู่พุ่นเจบ่
เออ
ฮาตะกี้น่ะยอมรับนะยายฝนตกได้เนาะเจ้าเว้าอยู่บ่
อืม อืม
โอ้ยข่อยว่าเป็นอันนี้ฉันไม่ได้กินข้าวแล้วอ่ะ
ข้อยก็ได้ไปดำให้เดียวอันนั้นละปีนี้นะ
พอพี่ว่าเห็นชิดจ้าว่าอันก้าฮอดควบแต่เห็นย่ามากล้าเหลืองการตายพ่ายลงไปแล้ว แล้วดูดน้ำดำซิสักคงเฮ้อบ่ได้กินมันบอกอย่ามันแรงแห้งวะหมดพุ่นก็มีตกนะวะ
อืม ก็ยาแล้วแล้ววันวันดูดใช่แล้ววันน้ำบ่มีก็ได้ดูดขึ้นเชื่ออีก
เออก็ได้ดูดแรงอีก หาที่ประชุมกลางเดือนหน้าที่ฝนมาประมาณนั้นแหละ เฮาก็
มันลำบากนำไฮ่นำนานี่แล้วเฮาก็
ยายก็ระดับมาโทษคือดีนั่นบ่เพื่อถึงระดับ
ว้ายคอมเมนต์มันมีก็ ดำให้ทงนั่นแหละแต่ทาตัดอยู่เดี๋ยวนี้
มีปีนี้ไหม โอ้บ่
ตัดหญ้า
อันนั้นเดสะปานแล้วบ่
มันกระท่อมละตายแล้วฮักน้ำพี่
ขนาดลุนะเดมันปานแล้วบ่
ยังป่าเยอะๆอยู่หั่นน่ะ
บ่งะปลาอยู่หนองนะบ่ที่เฮาไปนี่น่ะ
โอ้ย หลายแท้
โอ้ไม่ยายมันมีลูกกบลูกเขียดบ่
ฮะ
ลูกกบลูกเขียดไม่ได้บ่
มีอยู่ มันเป็นมันอันเป็นตีนละ
โอ้อยู่หนองนั่นน่ะเอ้า ถ้าปกติเห็นได้ป่ามันไม่ได้ลูกเขียดได้
บ่นานาคอยน่ะมีอยู่
บ่ ปลาคือมีเบาซ่าพระสุนเดี๋ยวไปซ่อน
มัน มีก็มันบ่หลายมันแค่โตสองโตนี่มันไม่แม่นเป็นปุ้มแบบนั้น
มันมีหลาย โอ้ มันดำน้อยเนาะเดี๋ยวบ่หลายแล้วค่อยไปซ่อนลูกหวกนะ
ต้องไปหาตักเอา บ่หน้าเทิงน่ะมันล่มอยู่แต่ถ้าตัดไปก็มันล่ม
อ๋อ
มันเป็นนั้นล่มนะหักที่ดำได้อยู่
อืมอืมอืม
ดำได้บ่ได้ก็ยิกไปนำหั่นน่ะทำได้กิน
โอ้เห็นล่มเสื้อรถไถลงไถไม่ได้เลยยายเอ้ย
มันลงไม่ได้แล้ว
อืมเอาใจว่าลงไปยิกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเอาบ่ นั่นเนาะ
จักแล้วเบิ่งซะก่อน
อืมแต่ว่าไข้เนี่ยเราว่ายายมีสบายนะ
มันก็ยังเมื่อยมันยังเหนื่อย
ก็ยังชั่วแล้วบ่ มันเพลียอยู่เนาะ
มันเหนื่อย
โอ้เอ้ยยายเราพักผ่อน
มันเหนื่อย เจ็บตามตนตามโตนี่
อืม กินยากินยารัดไว้ อืม เพราะมันช่วงนี้มันอากาศมันนั่น
ค่อย ก็อยากเอาออกไปอยู่แล้วแต่ถามว่าจะไปทำไมแดดวันนั้นเดี๋ยวก็ไปตื่ม
อืม แม้นมันแดดอีหลีหรอนะอืม
หายดีค่อยไป บอกว่าเออเดี๋ยวจะไปอยู่เพราะว่ามีคนโทรมาอยู่อ่ะ
อืม นั่นก็ช่วงเวลามันเย็นๆเวลาไปยังไปก็ยายก็เห็นนะคะ
ไปอยู่ดอกมื้อนี้เชียวสิออกไปอยู่มันบ่ได้ออกไปหลายมื้อแล้ว
อืม มันแดดฮ้อนแต่ว่าวันนี้น่ะก็สีบดๆจังน้อยเนี่ยอยู่ได้ยายเอ้ย
เออมันเอ๊ะมันฮ้อนอีหยังวะ
อืม จักแล้วจักฮ้อนปะหรือ คนยังเว้าน่ะมัน
ฮะ ฮ้อนอีหยัง
เอาคือเชื่อว่าอันน้ำน่ะน้ำสระลุงน่ะมองอันนาผายน่ะที่เราปานไว้น่ะเราจุกหั่นน่ะ ยังแห้งลงไปหลายเลยยายเอ้ย น้ำสระหั่นตะกี้เต็มปะแล้วจะเปียงปะผายน่ะ ค่อยไปเยี่ยมเมื่อวานนี้
หลังบ้านลุงอะไปดูไหมลูกเขียนอ่ะ
โอ้ยมันก็มีมันขึ้นมาแล้ว เออตอนนั้นน่ะป้าบาทหนึ่งเลย <laughs> เต็มเจ้าอิง
เบิ่งเอาเนาะกบวันนี้บ่แพ้เนาะปีหน้าเนาะ
<laughs> หลายแมน
ลูกกบลูกเขียด
อืม
กบเขียดบ่แพ้ปีหน้าเนาะ
ละหลายแมนอยู่มันขยายพันธุ์ได้มันมีแต่เพื่อโซนมันเด้
อืม อืม
ป้อลูกเห็นหางดำเนาะจนเป็นฝ้าเป็นฝ้าอยู่ลูกกบลูกกระปาด แต่ว่าน้ำแห้งลงหลายยายก็ไปเยี่ยมเบิ่งโอ้ยว่ะ
อ่ะ
ปูไปแล้วฝนฟ้าก็มีตกแล้วน้ำก็แห้งหมดแล้ว แต่เก้าพัดปูอยู่บนเราดินน้ำดุแล้วใครแน่
อืม
ไอ้บอยมันนั่นอยู่ดอก
เราก็อยู่หันแล้วปู่ก็ได้
เออนั่นล่ะ ว่าเฮาเราเฝ้าไว้เห็นเป็นสภาพนี้ถ้ามันคือปีนั้นก็แน่นยายตกตกตกแล้วก็บ้านเฮาเราดำหน้าก็ได้ดูน้ำดำเขาจะได้ดำแล้วดำแล้วเขา
เราก็อยู่หันแล้ว อืม อืม เออมันแดดถ้าออกไปกลางวันก็โอ้จักจะไปอยู่ตรงไหน
ค่าใหญ่เด้สะค่าใหญ่ยาวแล้วบ่
ยัง ค่อย
ค่อยหนาก็ลงฮอดโคกบ่ได้
เจ้าตกก่อนค่อยไหม
แม่นแม่นอยู่เออค่อยตกก่อน เขาค่อยมาแต่พูนจำปาดงแล้วก็สุดก่อนแล้วค่อยก็มาเขาก็ตก สุดก่อนนั่นน่ะมาก็ตกกาพอดี
แต่ถ้าเกิดว่ามันลงได้ก็มีก็ให้เขาไปถ่ายจิจิจะจะดำแถวนั้น
อืม
ดูกายาวก่อน
ถ้าเบิ่งก่อนฮะที่ว่าช่วงสิ้นเดือนฝนมาก็เป็นเนาะฮะที่มันมาเขาก็ได้ดำพอดีกาเขาก็ฮอดควบ โหกาสิคือว่าเรามีงามรถ
งามเป็นบ่
งามเติบอยู่ใหญ่เอ้ยเอ้ยหามองมองหนากันนะ
ช่องก็ชอบผู้
โอ้ยชอบเดียว
ตาชาชื่อ
ชอบเดียวฮะ
ตาชาชื่อช่องก็ชอบผู้นั้นมันฟาดนะ
บอก โอ้มันเลยมันเลือหน้าไปฮอดลงแม่ไม่ใหญ่คือปีกายนี่บ่
เรือก็ เออเรือก็ให้มันเลยแหละ
อืม เออหลายอยู่กาน่ะฮะแต่ว่าปีนี้ค่อยดำแต่อยู่ปีก็ยาอยู่พุ่นก็มีมาดำค่อยเมื่อยมันลงทุนหลายใหญ่ปุ๋ยก็แพงเพนเหลือก็แพงเบิด
คำตาชา บ่ปีกายปีนี้นะยักดำอยู่ให้ถึงนะเขาอัน
อืม
พ่ออีเมลไปถ่ายหันเด้เขาไปดุดให้นะแต่ว่ามันหกโจนไปตัดนี่ล่ะมันหน้าห้องเนาะ
อืมอืมอืม หกแล้วค่อยไถ่ส่งเธอก็ยังหกอยู่ยายเขาไม่มีได้น้ำบ่มเนาะ เอออ่ะมาดูยายแล้วก็เห็นยายก็ยังชั่วก็โล่งใจหน่อย
มันเมื่อยเมื่อย
อืม
เมื่อยท้อง
มันต้องพักผ่อนไปอยู่สัก3-4 วันยายเอ้ยกินยาแล้วก็นอนพัก โอ้ยค่อยไม่สบายวันนั้นค่อยลุกไม่ขึ้น
ว่าเรื่องจริงไหน
ป๊า ด วันนั้นนะยายค่อยไม่สบายนะแต่ค่อยโอ้ค่อยก็ไม่บอกใครเพราะค่อยนั่นน่ะ
บอกว่ายายออกไปกินกาแฟไพโอ้ยกาแฟไพข้อกับชดก็ยังไม่มีแหงดึงขึ้นมาใช่ปะ
อืม วันนั้นนะค่อยลำค่อยจนบ่มีแหงหดยกแข้งยกขาเลยยายเขาก็เต้าค่อยอดค่อยอดเอาเมื่อลำโชคบู
แน่
เพิงค่อยมีสบายจนหมดแห้งจน
ก็ มาไล่แล้วล้ำเฮ้ยล้ำก็หาพรเฮาเต้นเนาะมันเมื่อย
อืมเออมีมันอันมีอีอย่างนะเฮาร่างกายเฮามันเพลียอยู่เดี๋ยวน่ะนะรถโอ้ยบ่เฮาก็คบแฮวอ่อนเอาก็อดทนบ่ผู้ก็อดเอาค่อยเว้าอืม นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะก็มาเยี่ยมยามถามข่าวยายเนาะเพราะว่ามาเห็น2 วันนะคะก็นึกว่ายายอะไรมาก
เงียบบ่ยายบ่ออกไป
ว่ายายบ่ไปก็จะม้วยปัดหอยไข่ไปแล้วเว้ย
<laughs> มันบ่มีไผแต่ตลกบ่
ยาย อย่าเว้าเพิ่นเหรอ เหลียวหาผู้ก็ไม่เห็นเหลียวหาอันแม่สุรพี่ก็ไม่เห็น
แม่เชลพี่
หายายลอกก็ยังไม่เห็นหวายเนาะตัวเบามันไปชื่อเบ้อ
<laughs> มันเมื่อยได้บ่
วันนี้ว่าโอ้ยอ้างว้างหมดเลยทำโกโก้เลยว่ะ
ยายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นะคะอย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณแม่พีด้วยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ นี้นะคะ จ้า